ผมเคยเห็นทฤษฎีแปลกๆ มากมายเกี่ยวกับ map Grow a Garden ไม่ว่าจะเห็นจากกลุ่มคนรัก map นี้หรือจากเว็บบอร์ดต่างๆ และนั่นรวมไปถึงที่เพื่อนเราเล่าต่อๆกันมาอีกด้วย แต่ทฤษฎีหรือว่าเทคนิคเหล่านั้นมันเป็นเรื่องจริงหรอ แล้วมันจะทำได้จริงไหม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาคำตอบกันใน 10 ทฤษฎีสุดแปลกใน Grow a Garden แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมไว้คนละทีด้วยนะครับทุกคนใกล้จะ 400 แล้ว เย่และทฤษฎีแรกที่ผมว่าทุกคนต้องเคยได้ยินแน่นอน นั่นก็คือการทำผลไม้ยักษ์ด้วยการใช้สปริงเกอร์เพื่อเป็นการพิสูจน์ให้ชัวร์นะครับทุกคนผมจะทำการย้ายต้นไม้ออกมาก่อนนะ ต้นหนึ่งเดี๋ยวเป็นต้นทุเรียนต้นนี้นะ ย้ายออกมาไว้ข้างนอกอ่ะแบบนี้เลยนะครับ เป็นต้นเดียวเด่นๆเลยนะครับทุกคนแล้วผมก็จะทำการเก็บลูกของมันออกมาก่อนนะครับตอนนี้เก็บออกมาหมดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะทำการเอาสปริงเกอร์มารดนะครับนี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็เตรียม Advanced Sprinkler แล้วก็ Goodie Sprinkler แล้วก็ Basic Sprinkler มาแล้วนะครับเริ่มจากการเอา Basic Sprinkler วางก่อนสัก 2-3 อันนะครับแล้วก็ Goodie Sprinkler อีก1นะครับ1-2 อันนะเดี๋ยวหาที่วางแป๊บนึง1แล้วก็ ตรงไหนอีกตรงนี้อ่ะ2นะครับแล้วก็ Advanced Sprinkler วางอีกสัก 3 อันนะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับตอนที่ลูกมันออกนะว่ามันจะได้ใหญ่กว่าเดิมจริงไหมนะครับมาครับทุกคนหลังจากผ่านไปประมาณ 20 นาทีนะครับตอนนี้ต้นทุเรียนก็โตหมดแล้วนะครับทุกคนจากการที่เรารดน้ำไว้นะแล้วผมก็ได้คัดเลือกทุเรียนที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเก็บมาเมื่อกี้นี้นะครับก่อนรดน้ำนะอันนี้ก็คือ 9.33 กิโลกรัมนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าต้นที่รดน้ำด้วยสปริงเกอร์เยอะๆเนี่ยจะใหญ่กว่าจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปลองเก็บกันเริ่มจากเก็บอันนี้อันเมื่อกี้ดูใหญ่อยู่นะทุกคนดูแบบใหญ่แต่ไม่แน่ทุกคนมันอยู่ใต้ดินเราวัดกันไม่ได้หรอกอย่างนี้เราต้องวัดกันด้วยเลขนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โดยต้นที่ได้มาเห็นอันหนึ่งแล้วนะครับก็คือ 15 กิโลกรัมนะครับทุกคนนี่ใหญ่กว่าเจ้า 9 กิโลกรัมอันเดิมเยอะเลยนะครับก็ได้มาเป็น 15 กิโลกรัมนะครับตัวนี้แถมติดสถานะชิเลตด้วยนะครับทุกคนสำหรับทฤษฎีที่บอกว่าเอาสปริงเกอร์รดน้ำตอนปลูกต้นไม้แล้วจะทำให้ผลไม้ใหญ่ขึ้นก็เป็นเรื่องจริงนะครับทุกคนปิ๊งปิ๊งปิ๊งเดี๋ยวเราไปดูกันที่ทฤษฎีต่อไปเลยครับสำหรับทฤษฎีต่อมานะครับเขาบอกว่าเราสามารถวางต้นไม้ทับกันได้ด้วยการใช้ที่ย้ายต้นไม้นะครับสำหรับทฤษฎีวางต้นไม้ซ้อนกันหรือว่าทับกันเพื่อให้ประหยัดพื้นที่ในการปลูกนะครับผมก็เคยได้ยินมาผ่านๆนะครับแต่ว่าไม่รู้จะทำได้ไหมเดี๋ยววันนี้เรามาลองทำดูกันนะครับมาครับทุกคนตอนนี้ผมได้เตรียมที่ย้ายต้นไม้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะย้าย2ต้นนี้ลองมาย้ายทับกันดูนะครับเราสามารถใช้ที่ย้ายเพื่อย้ายทับกันได้จริงไหมเดี๋ยวเราจะมากดแถวๆตรงนี้นะครับทุกคนแบบว่าให้มันแบบใกล้ๆกันเลยนะโอ้ปีกบัง นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองย้ายทับเลยนะไม่เหมือนจะไม่ได้ไหมอะหรือยังไงหรือว่าต้องกดตรงไหนยังไงตรงไหนยังไงอย่างนี้เหรอไม่ได้นะเหมือนจะไม่ได้ ลองดูใหม่อีกทีนะครับแล้วเราลองกดฝนตกพอดีเลย ลองกดดูอีกทีหนึ่งไม่ได้นะครับทุกคนเหมือนมันจะต้องห่างกันนิดนึงนะไม่สามารถวางทับกันได้นะครับสำหรับทฤษฎีนี้นะครับผมก็คิดว่าทำไม่ได้นะครับทุกคนหรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมทำผิดก็ได้นะ ถ้าใครรู้ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับสำหรับทฤษฎีต่อมานะครับเขาบอกว่าคุณสามารถใช้ช่วงเวลาที่ร้านค้าเมล็ดกำลัง restock เพื่อซื้อของซ้ำได้เป็นเหมือนกับ bug นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันสำหรับทฤษฎีนี้นะครับผมก็ได้ยินมาว่าเราจะต้องใช้ auto click ในการซื้อด้วยนะครับเพื่อความไวจะได้ bug ในการซื้อของซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็ได้เตรียม auto click มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยตั้งเวลาไว้ที่ 0.001 millisec นะครับทุกคนเพื่อให้มันกดซ้ำได้ไวที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองดูที่ร้านค้ากัน ตอนนี้ก็ร้านค้ามีต้นtomato seed ขายอยู่นะครับทุกคนซึ่งผมไม่มีเจ้ามะเขือเทศอยู่ในนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะกดให้มัน auto ซื้อไปเลยนะครับตอนใกล้ๆหมดเวลานะมาพร้อมหรือยังเดี๋ยวผมจะกดเป็น auto click ไปเลยนะครับให้มันซื้อไปสักเหลือสัก10วินะครับไปนี่มันกดซื้อไปเรื่อยๆนะครับดูซิว่ามันจะได้ซ้ำหรือเปล่านะครับตอนนี้เรามีเจ้ามะเขือเทศอยู่2นะครับทุกคน โอ้โอ้ ได้มา4ครับทุกคนมันได้จริงนะครับทุกคนไหนเราลองดูอีกทีนะครับทุกคนนี่ตอนแรกมันมีแค่2นะครับตอนนี้เราได้มา4นะครับทุกคนแต่มันจะเชื่อถือได้จริงไหมครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองกับต้นอื่นดูนะครับเอาต้นที่แบบว่าโอกาส restock น้อยๆนะครับทุกคนเช่นต้น pumpkin นะครับทุกคนนี่ pumpkin มี1นะครับเดี๋ยวเราจะรอให้เวลามันเหลือน้อยๆนะครับแล้วก็จะได้ซื้อมันเลยนะครับเพราะว่ามันมีแค่1แล้วก็โอกาสออกมันก็น้อยด้วยนะครับเราจะได้วัดไปเลย ถ้ามันได้เป็น2ชิ้นแปลว่ามันใช้ได้นะครับมาครับทุกคนตอนนี้ก็เหลืออยู่20วินะครับเดี๋ยวเราจะรอจนถึง10วิแล้วค่อยกด auto click นะครับทุกคน 15 14 13 12 11 10 กด auto click แล้วนะครับทุกคนตอนนี้มีเมล็ด1อันแล้วนะครับ 3 2 1 0 ผลสรุปก็คือว่ามันทำไม่ได้นะครับทุกคนที่มันได้เมล็ดมะเขือเทศมาเป็น4ก็เพราะว่ามะเขือเทศมันมีโอกาสขายบ่อยอยู่แล้วนะครับส่วน pumpkin โอกาสมันน้อยนะครับมันก็เลยไม่ได้นะครับทุกคนสำหรับทฤษฎีต่อไปนะครับเขาบอกว่ายิ่งสัตว์เลี้ยงมีขนาดใหญ่เท่าไหร่เวลาในการใช้ passive ก็จะยิ่งน้อยลงนะครับทุกคนสำหรับทฤษฎีนี้นะครับทุกคนผมก็ได้เตรียมสัตว์เลี้ยงที่เหมือนกันและมีอายุเท่ากันนะครับนั่นก็คือ1ขวบทั้ง2ตัวนะครับเป็นผึ้งนะครับทุกคนโดยตัวแรกจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 1.45 กิโลกรัมนะครับส่วนตัวที่2จะมีน้ำหนัก 1.01 กิโลกรัมนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันใช้เวลาเท่ากันหรือว่าต่างกันมากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวอย่างแรกผมต้องเอาสัตว์เลี้ยงของผมออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเอาเจ้าผึ้งออกมา2ตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาผึ้ง 1.45 วางนะครับแล้วก็ผึ้ง 1.01 วางนะครับแล้วก็ดูที่ผึ้ง 1.45 ว่ามีเวลาในการใช้ passive เท่าไหร่นะครับทุกคนโดยผึ้ง 1.45 นะครับทุกคนจะมีเวลาที่ 24.48 นะครับทุกคนส่วนผึ้งตัวที่ 2 ไปไหนละน้องไปไหนแล้ว น้องหายอ๋อนี่น้องอยู่นี่นะครับทุกคนตัวนี้นะครับทุกคน 1.01 จะมีเวลาที่ 24.51 นะครับทุกคนซึ่งคิดว่าอันนี้นะครับเป็นเรื่องจริงนะครับทุกคนเพราะว่ามันแบบว่ายิ่งน้ำหนักเยอะเวลาในการใช้มันก็จะยิ่งน้อยลงนะครับทฤษฎีนี้เป็นเรื่องจริงแน่นอนสำหรับทฤษฎีที่5นะครับทุกคนเขาบอกกันว่าจริงๆแล้วเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้เต็มแค่5หรือ6คนเหมือนที่เราเห็นนะครับแต่จริงๆแล้วมันสามารถเข้าได้มากกว่านั้นสำหรับทฤษฎีนี้นะครับทุกคนจะเห็นว่าเซิร์ฟเวอร์มันเข้าได้แค่5หรือบางคนอาจจะเข้าได้6นะครับที่สูงสุดเท่าที่เคยเห็นเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันเข้าได้มากกว่านั้นนะครับเพียงแค่คุณเข้าไปที่เว็บโลลิมอนตัวนี้นะครับจากนั้นให้ทุกคนกดไปที่คำว่า search นะครับแล้วก็ไปที่คำว่าเกมจากนั้นกดไปที่ Grow a Garden นะครับทุกคนให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างแล้วกดไปที่คำว่า Place นะครับแล้วจากนั้นให้เรากดไปที่ Roblox เพื่อ Start นะครับทุกคนจะสังเกตได้เลยว่ามันจะเข้าได้สูงสุดที่50 คนเลยนะครับทุกคน50 คนสามารถยัดกันอยู่ได้ใน map เดียวนะครับแล้วมันเข้าเล่นได้จริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูให้ทุกคนกดที่คำว่า View on Roblox ตรงนี้นะครับจากนั้นมันจะมาสู่หน้าเกมใน Roblox นะครับให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับจากนั้นทุกคนจะเห็นว่ามันเข้าได้50 คนนะครับทุกคนแล้วของทุกคนก็จะเป็น50 คนหมดเลยนะครับนี่ดูเห็นไหมทุกคนจะมี50 คนหมดเลยนะแบบ50 คนทุกเซิร์ฟอะเดี๋ยวเราลองไปเข้าเซิร์ฟที่มี8 คนดูนะครับทุกคน เข้าไม่ได้แฮะทำไมล่ะ <laughs> ก่อนหน้านี้ยังเข้าได้อยู่เลย <laughs> สำหรับทฤษฎีนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับทุกคนที่เซิร์ฟเวอร์สามารถเข้าได้สูงสุดถึง50 คนเลยนะครับแต่วันนี้เข้าไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับทุกคนทฤษฎีต่อมานะครับถ้าหากคุณเปลี่ยนกราฟิกของเกมเป็นกลางหรือต่ำโมเดลและสีของผลไม้จะเปลี่ยนไปนะครับสำหรับทฤษฎีนี้นะครับผมก็ได้เตรียมผลไม้เป็นมะพร้าวที่ติดสถานะช็อกไว้นะครับก็จะมีสีเหลืองสว่างแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองลดกราฟิกของเกมดูนะครับว่าสีหรือว่ารูปร่างของมันจะเปลี่ยนไปไหมนะเดี๋ยวเราเข้าไปที่ setting นะครับแล้วก็ปรับกราฟิกเป็นต่ำสุดเลยนะครับเหมือนจะไม่เปลี่ยนไปนะครับทุกคนแต่ว่ามันจะทำให้สีมันไม่ส่องสว่างนะครับทุกคนโอ้ยแต่รู้สึกว่ามันจะเก็บพวกผลไม้ง่ายขึ้นนะครับทุกคนดูสิว่ามันเป็นกลมๆเอ้ยมันเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมให้แบบว่าให้เราเห็นง่ายขึ้นนะครับไม่เรืองแสงไม่อะไรเลยนะดูสิรู้สึกว่ามันจะเก็บผลไม้ง่ายมากเลยนะครับทุกคนกลายเป็นว่าได้เคล็ดลับใหม่นะครับเคล็ดลับในการเก็บผลไม้ให้ง่ายกว่าเดิมนะครับทุกคนสรุปว่าการลดกราฟิกไม่ได้ทำให้โมเดลหรือว่าสีของมันเปลี่ยนไปนะครับทุกคนแต่ว่าเรานั้นได้เทคนิคใหม่มานะครับทุกคนก็คือการลดกราฟิกสามารถทำให้เราเก็บผลไม้บางชนิดได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับทฤษฎีต่อมานะครับเขาบอกว่าการขายผลไม้จะทำให้คุณได้ตังค์เดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบทฤษฎีนี้กันด้วยการนำทุเรียน15กิโลที่ผมเพิ่งได้มาไปขายกันนะครับเริ่มขายได้เลยชึบได้ตังค์ไหม โอ้ได้ตังค์จริงทุกคน ทฤษฎีนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ การขายผลไม้จะทำให้คุณได้ตังค์นะครับสำหรับทฤษฎีต่อไปนะครับ ผมเคยไปเห็นภาพใน TikTok ที่เขาบอกว่าสัตว์เลี้ยงของคุณจะตายเมื่อเกิดพายุนะครับสำหรับทฤษฎีนี้นะครับผมต้องขึ้นภาพให้ทุกคนดูก่อนนะครับ โดยในภาพนี้มันจะเขียนว่าแมลงปอของคุณถูกฆ่าโดยพายุนะครับ ซึ่งผมก็สงสัยนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้จริงหรอ ผมเลยไป search Google ดูนะครับทุกคน จากนั้นผมก็ได้พบว่าใช่ครับทุกคนสัตว์เลี้ยงของคุณมีโอกาสที่จะตายได้หากเกิดพายุไซโคลนนะครับทุกคน และทฤษฎีที่บอกว่าสัตว์เลี้ยงของคุณสามารถตายได้เมื่อเกิดพายุหรือว่าฝนตกหรือโดนฟ้าผ่านะครับก็เป็นเรื่องจริงนะครับทุกคน ทฤษฎีต่อมานะครับคุณสามารถซื้อต้นถั่วได้แม้ไม่มีขายก็ตามเพียงแค่กด auto click 100 ครั้งนะครับทฤษฎีแบบนี้ที่ผมต้องทำจริงๆใช่ไหมเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับก่อนอื่นเลยผมจะตั้ง auto click เป็น 0.01 millisec เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ให้มันกดที่ 100 ครั้งนะครับแบบนี้ไปเดี๋ยวเราไปลองซื้อต้นถั่วกันครับนี่นะครับทุกคนตอนนี้ต้นถั่วไม่มีขายนะครับผมจะให้มันเริ่ม auto click เลยนะครับ100 ครั้งก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก10 วินาทีนะครับไปเริ่มกันเลย เรียบร้อยนะครับทุกคนตอนนี้ auto click ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน <laughs> ก็ผมว่าเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันได้หรือไม่ได้นะก็เป็นว่าทฤษฎีนี้ใช้ไม่ได้นะครับทุกคนสำหรับทฤษฎีสุดท้ายนะครับที่ผมได้ยินมาบ่อยที่สุดเลยนะครับเขาบอกว่าเรายังสามารถซื้อต้น Candy Blossom ได้เพียงแค่หาเซิร์ฟเก่านะครับทุกคนสำหรับทฤษฎีนี้เนี่ยผมต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าผมเป็นคนหนึ่งที่อยากได้ต้น Candy Blossom มากนะครับผมเลยลองทำมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาเซิร์ฟเก่าหรือทำนู่นทำนี่นะครับซึ่งปรากฏว่าเซิร์ฟเก่าเนี่ยมันไม่มีนะครับทุกคนถึงมีมันก็จะขึ้นว่าคุณไม่สามารถเข้าร่วมประสบการณ์นี้ได้นะครับไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะแต่หลายๆคนก็พูดมาว่าถ้าโชคดีได้เซิร์ฟเก่าอะไรอย่างเงี้ยที่มันยังขายต้น blossom อยู่อาจจะซื้อได้นะครับแต่โดยส่วนตัวผมคือผมเคยใช้เวลาทั้งวันเพื่อหาเซิร์ฟเก่านะครับแต่ก็ไม่เจอนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมก็จะตีซะว่ามันใช้ไม่ได้นะครับทุกคนเพราะโดยส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยเจอนะครับไม่อยากให้ข้อมูลที่มันเป็นความหวังนะครับซึ่งคุณอาจจะงมงายแบบผมซึ่งผมในตัวงมงายเลยโดนไป100 กว่าเซิร์ฟ <laughs> ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ 10 ทฤษฎีสุดแปลกใน Grow a Garden ที่ผมนำมาทดลองให้ทุกคนดูวันนี้นะครับถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย